คำว่าสันติ เป็นหมู่บ้านที่ร่มเย็นไม่วุ่นวาย มีแต่ความสงบอยู่เย็นเป็นสุข อยู่กันเหมือนพี่เหมือนน้องเหมือนลูกเหมือนหลาน
ที่ตรงนี้ถ้าว่าเหมือนกับอยู่ตามทุ่งนาก็เหมือนมีนา มีอะไรให้เราทำกินนี่แหละครับ ลูกหลานเล่าเรียนนี่ก็เราก็ได้เงินตัวนี้ไปช่วยเหลือให้ลูกหลานได้เล่าเรียน ได้ซื้อข้าวซื้อน้ำให้ลูกให้หลานกิน ไอ้ตรงนี้เป็นที่ว่า แม่น้ำสายเลือดที่ให้พวกเราได้อยากได้กินอยู่ในนี้แหละครับ ได้คุณประโยชน์หลายอย่างครับที่เขื่อนนี้ครับ ที่ทำให้เราพวกชาวบ้านได้ลืมตาอ้าปากได้ ทุกๆคนแล้ว
ครับกับผมนายวรเชษฐ์พรหมภาสรองผู้ว่าราชการจังหวัดยะลา สำหรับโครงการพัฒนาและขยายผลโครงการอันเนื่องมาจากพระดำริสืบเนื่องจากในพื้นที่ของจังหวัดยะลาก็มีปัญหา ที่พี่น้องประชาชนจะต้องได้รับการดูแลแก้ไขปัญหาก็มีหลายปัญหาด้วยกัน ดังนั้นโครงการพระดำริก็เป็นโครงการหนึ่งที่นำองค์ความรู้ตามแนวพระดำริได้มาดำเนินการในพื้นที่ โดยได้น้อมนำ ในเรื่องของหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง หมู่บ้านสันติ2เนี่ยเป็นหมู่บ้านที่ได้รับผลกระทบ จากการสร้างเขื่อนบางลางเมื่อปี 2518 ทำให้พี่น้องประชาชนเนี่ยได้อพยพมา รวมกันอยู่ที่หมู่บ้านแห่งนี้ ทางราชการก็เข้าไปดูแลในเรื่องของ ที่ทำกินเพื่อให้เกิดความยั่งยืนการพัฒนาอาชีพการบริหารจัดการต่างๆ แล้วก็การพัฒนาผลิตภัณฑ์โครงการอาหารกลางวันเนี่ยมาขับเคลื่อนในการแก้ไขปัญหา ในพื้นที่
ชื่อ ป้าสมใจแซ่ชั้น เป็นประธานกลุ่มปลาส้มอยู่บ้านสันติ2 ตำบลแม่หวาด อำเภอธารโตค่ะ
คุณแม่ยิ้มมากเลย โอ้จำตอนไหนว่าแต่ ยิ้มไม่ออกเลย
แต่ก่อน อยู่แบบกระจัดกระจาย เพราะว่าได้มาอยู่รวมกันที่บ้านสันติ2ก็ คิดกันในกลุ่มว่าหารายได้เสริมยังไง บ้านเรามันอุดมสมบูรณ์มี แหล่งปลาเยอะแยะมีเขื่อนมีอะไรปลาในเขื่อนมันก็มีก็เลย คิดขึ้นมาว่าทำปลาส้มจนได้เป็นปลาส้มจนปัจจุบันนี้
พื้นที่แห่งนี้เนี่ยถือว่ายังมีความสมบูรณ์ มีทุนทางธรรมชาติอยู่เยอะนะเพราะว่าอยู่ติดกับเขื่อนบางลางก็สามารถที่จะใช้ทรัพยากร ในน้ำนะอาหารการกินโดยเฉพาะปลาต่างๆนี่ก็ยังมีจำนวนอุดมสมบูรณ์อยู่แล้วก็ป่าไม้ก็ยังอุดมสมบูรณ์
ลุงสุริยาบำรุงนามครับ ลุงก็ ประกอบอาชีพประมงมาจะ30 กว่าปีแล้วครับเนี่ยเขามีโอท็อปที่รับซื้อครับ เขามีโอท็อปของเขาลูกค้าก็เรียกร้องว่าให้ไปส่งตามบ้านตามบ้านผมก็ส่งตามบ้านเขา มันเป็นช่วงฤดูครับส่วนมากจะเป็นพวกปลาหางแดงพวกปลาทำปลาส้มช่วงฤดูน้ำขึ้นอย่างนี้ก็จะมีปลา สลัดติดมาด้วยเวลาฝนตกน้ำหลากลงมาก็มีปลาพวก ใหญ่ๆมาจากหน้าเขื่อนนู่นเลยครับปลาบึกปลาสวายปลาสลาดปลากด
ปลาในเขื่อนเป็นปลาธรรมชาติ แล้วทานแล้วมันก็อร่อยมันไม่มีกลิ่นคาวก็มีปลาโสดปลาขี้ขมแล้วก็ปลาหางแดงปลาตะเพียนมันหลายๆปลานะคะคือมาทำปลาส้ม
ผู้ช่วยศาสตราจารย์จริยาสุขจันทรานะคะเป็นอาจารย์ประจำหลักสูตรวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการอาหารคณะวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและการเกษตรมหาวิทยาลัยราชภัฏยะลาค่ะสำหรับกิจกรรมที่ทางมหาวิทยาลัยราชภัฏยะลาไปช่วยกับกลุ่มนะคะมี2ส่วนก็คือส่วนของพัฒนามาตรฐานการผลิตผลิตภัณฑ์นะคะกับส่วนของการพัฒนาผลิตภัณฑ์อัตลักษณ์ให้กับกลุ่มนะคะสำหรับในส่วนของการพัฒนาสถานที่ผลิตนะคะเราก็จะไปดูเรื่องของมาตรฐานเรื่องของ การผลิตกระบวนการผลิตการควบคุมคุณภาพนะคะให้เป็นไปตามมาตรฐานเพื่อจะให้ผลิตภัณฑ์เนี่ยออกมามีความปลอดภัยนะคะส่วนที่2นะคะเราก็จะไปช่วยเขาในเรื่องของการพัฒนาผลิตภัณฑ์นะคะซึ่งโจทย์ของเราผลิตภัณฑ์ต้องเป็นผลิตภัณฑ์อัตลักษณ์นะคะหมายความว่ามันต้องมีวัตถุดิบนะคะแล้วก็ส่วนผสมหลักเนี่ยมาจาก วัตถุดิบในท้องถิ่นซึ่งมองว่าผลิตภัณฑ์ของกลุ่มนะคะที่เด่นๆก็คือปลาส้มซึ่งเป็นปลาที่จับจากเขื่อนนะคะซึ่งอยู่ในพื้นที่ของชุมชนนะคะร่วมกับสตอนะคะซึ่งเป็นผลผลิตทางการเกษตรที่มีมูลค่าตกต่ำในช่วงที่มันออกมาเยอะๆอะค่ะเพราะฉะนั้นเราก็เลยไปพัฒนาเพิ่มมูลค่าให้กับผลิตภัณฑ์พวกนี้นะคะ สุดท้ายแล้วเราก็มองว่าหลังจากนี้ไปนะคะ ชุมชนเขาก็จะผลิตผลิตภัณฑ์ที่เราไปถ่ายทอดเนี่ยค่ะ แล้วก็ขายโดยช่องทางต่างๆที่เราแนะนำนะคะ ก็จะทำให้เขาเนี่ยมีรายได้มากขึ้นนะคะ วัตถุดิบในท้องถิ่นของเขาก็คือขายได้ในปริมาณที่มูลค่าเพิ่มขึ้น แล้วเขาก็จะเป็นผู้กำหนดราคาเองค่ะ
ในส่วนของการพัฒนาอาชีพที่ทางมหาวิทยาลัยราชภัฏไปต่อยอด เพื่อที่เกิดความยั่งยืนแล้วก็ สินค้าที่มีคุณภาพได้มาตรฐาน ซึ่งอาจต่อไปยกระดับเป็นพรีเมียม หรือว่าอย่างโอท็อปก็เป็น 5 ดาวอะไรต่างๆเนี่ยนี่เป็นเครื่องการันตีให้กับผู้บริโภคได้อย่างดีว่าสินค้าเหล่านี้เนี่ยสะอาดถูกลักษณะและก็ปลอดภัยแล้วก็ได้มาตรฐานผมว่าเนี่ยก็จะช่วยในเรื่องของตลาดได้ดียิ่งขึ้น
กลุ่มปลาส้มสันติ2มันอยู่ไกลจาก ตัวเมืองมากๆ ป้าเป็นตัวแทนของกลุ่มปลาส้ม ขอบคุณ ทั้งทางจังหวัดและก็คณะอาจารย์ทุกๆท่านและก็ทางลูกๆหลานๆหน่วยงานทุกคนที่ให้ความสำคัญกับตรงนี้ขอขอบพระคุณในหลวงรัชกาลที่10พระองค์ท่านยังไม่ลืมชาวบ้านสันติ2ขอให้พระองค์ ทรงพระเจริญมีอายุยิ่งยืนนานค่ะ